ครับผม
พี่เล่น้ำเดือดแล้ววันนี้อย่างที่บอกใช่ไหมว่า
เอา มันไวมากๆ
คุณไปตลาดปลามาแต่คุณไม่มีปลามาให้ผมผมก็เลยต้องให้น้องเนี่ยเขาวิ่งไปซื้อกันที่ ซูเปอร์มาร์เก็ต
อืมนั่นคือ
ก็กลายเป็นปลาทะเลมาแล้วกันวันนี้
อ่าใช้ได้อยู่ผมก็
แซลมอน เพราะว่าเราจะมากินกับเป็ดพะโล้ที่เหลืออยู่
เป็ดกับปลาเนี่ยนะมันจะมาอยู่ได้ไง
มันก็ไม่ควรจะเข้ากันได้แต่ด้วยความที่เราเป็นครัวคิด เราก็ต้องทำให้มันเข้ากันให้ได้แบบแนบเนียนที่สุดสิ่งที่อยู่ในมือผมนี่ครับพี่เลครับ
ครับผม
คือเห็ด ชิเมจิ
ไม่ใช่ชิทาเกะนะ
อะชิเมจิครับ
มันแตกต่างกับชิเทคไงชิทาเกะ
อ่าอันนี้เนี่ยมันคือจะแบบว่าเบากว่าแล้วจะมีความกรึบกรึบแต่ใหญ่กว่าเห็ดเข็มทองนึกออกป่ะ
อ่าฮะอ๋อเออเบาเบากว่าจริงๆนะครับ
อ่า พี่เลครับอ่าไปลวกเลยฮะไปลวก
เอาผมไปต้ม เอาไปลวก
แล้วก็เดี๋ยว
อ่าโอเคเสร็จแล้ว
ได้ได้ถูกแล้ว
เฮ้ยจริงป่ะ
จริง
เอาลงไปเพื่อ
<laughs> รู้จะต้องเล่นพวกแต่มันก็แค่นี้เดี๋ยวดิให้มันเข้าสนุกน้ำแป๊บนึง
อ๋อ
อะไรมาก็ได้ขอน้ำเย็นหน่อยเสร็จปั๊บนี่มันก็จะเริ่มแบบนุ่มๆ
กำลังดี
เราก็จะมา
อืม
ชอบน้ำแข็งใช้แค่นี้พอเป็ดที่เรามีอยู่
อือ
เราก็จะโอ้โหแหมคอเขาตั้งสวยงามจริง
ยังไงก็แล้วแต่นะครับต้องขอขอบคุณพี่อู๋ด้วยนะครับที่อุตส่าห์เสียสละ
ครับ
เป็ดนะฮะมาให้เราหนึ่งตัวนะครับ
ฮะ ครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะว่าต้องไปต้มกี่ชั่วโมงตื่นมาตั้งแต่ตีเมื่อไหร่นะครับมันถึงแบบโอ้โหสีสวยแล้วก็แบบว่าไอ้
ขอโทษนะคุณเลครับคุณโบราณมากเดี๋ยวนี้เขามีเป็ดพะโล้สำเร็จรูปครับคุณเลครับผมหาซื้อได้ง่ายมาก
พะโล้มัน อ๋อเออใช่ผมเคยเห็นอยู่เหมือนกันที่มันเอาลงไปได้ทั้งแบบว่าไอ้ห่อพลาสติกนะเอาไปต้มเลยง่ายๆใช่ไหม
อ่า ใช่อุ่นได้ทั้งแพ็คเลย
ห้านาทีเสร็จ
ไม่เลอะเทอะด้วยห้านาทีเสร็จแถมน้ำพะโล้ของเขาเนี่ยโอ้โหคุณลองคุณลองเดี๋ยวเดี๋ยวแค่นี้ขนาดยังไม่มีน้ำมานะคุณลองดูครับพี่เลครับ
อืม
กินเข้าไป
ถึงเครื่องพะโล้จริงๆด้วย
ถึงเครื่องพะโล้จริงด้วยนะ
เฮ้ยมันมันนุ่มด้วยมันนุ่มมันนุ่มอ่ะพี่
อ่า คราวนี้ครับพี่เลครับดูครับหนังครับ
อืม
ไปแล้วนะครับหนึ่งครับ
เฮ้ยคุณใช้แค่นี้เหรอ
ยังครับไปแล้วฮะสองฮะหนังตรงอกนะครับก็จะเป็นส่วนที่หนึ่งในส่วนฮะหนังที่ดีที่สุดนะครับ
สวยงาม อืม อืม
อ่ะ เดี๋ยวหนังนะครับพี่เลครับ เราจะมาหั่นกัน
อย่างงี้ให้ผมตั้งตั้งกระทะเลยไหม
จะดีมากนะครับพี่เลครับผม
ครับผม
ครับ เรามาพูกันดีกว่าครับพี่เล
แปลว่า
ฉีกแบบนี้ครับคือคลี่เขาออกมานะครับเป็นการฉีกเนื้อเป็ดให้เป็นฝอยๆที่สุดอ่ะพี่เลตอนนี้พี่เลตั้งน้ำมันแล้วใช่ไหมกระทะร้อนแล้วตอนนี้ผมจะ
ครับพี่ เรียบร้อยครับ อ้าวพี่
นะฮะครับผม โอ้โห
นี่ผมเอามาให้คุณนะไม่ผมมาซับหน้า
ใจดีจัง โอ้ไม่เป็นไรครับพี่เลครับ
นี่ เดี๋ยว
โอ้ยจะทำอาหาร น้ำมันร้อนไหมถ้าเกิดร้อนแล้วพี่เลลองหยอดอันนี้ลงไปก่อนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะพี่
มาเป็ดชิ้นเป็ดครับ
อ่ะ แฟบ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  โอเคสวยงามไฟ
ครับผม
ปานกลางกำลังดีนะพี่คิดนะ
อ่อนปานกลางถูกต้องครับ
โอเค
เห็นไหมไขมันในเป็ดมันจะเยอะมากนะพี่เลนะ
เออใช่เนี่ยออกมาเลย
อ่าต่อไปผมมีลิกนะฮะหรือว่าหอมฝรั่งนั่นเองต้นหอมฝรั่งนะครับ นะฮะเราก็จะมา เออนะฮะผมก็จะเอามามาผ่านน้ำน้ำเย็นนี่นิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้ความเป็นมันเป็นเมือกของเขาหายไปนะฮะเราก็จะเอามารวมกับเจ้าเห็ดอยู่ในนี้
เขากิน
เสร็จ
เฮ้ยพี่คิดพี่คิด
หนึ่งแล้วครับพี่เลครับผม
พี่คิดมันจะกรอบเกรียมนะพี่คิดนะ
ไหนครับ
ดูเนื้อ
อ่าสวยงามแต่ทำไมคุณเอาหนังลงไปแล้วเนื้อยังไม่ขึ้นเลย <laughs> คือ
จะเอาจริงป่ะ
ไอ้เนี่ยจริงดิเอาเนื้อขึ้นก่อน
เอาจริงป่ะ
คุณคีบเอาเนื้อจริงดิ
อ๋อทำไมคุณไม่บอกอ่ะสีอย่างนี้นี่คืออีกอีกนิดเดียวเนี่ยไม่
อ่าแต่เดี๋ยวหนังเป็ดเราก็จะเน้นให้กรอบหน่อยนะครับพี่เรครับผม
กรอบเกรียมเลยไหมพี่
Yes sir อะไรประมาณนั้นต่อไปเรามี
อะไรครับพี่
เนื้อแซลมอนนะครับแล้วก็พูดง่ายๆก็จะทำเป็นเหมือนซาชิมินะครับก็ลงมีดก็ต้องลงแบบว่า นะทีเดียวนะครับผมก็ลงไป แบบ
ง่ายนิดเดียวเมื่อกี้เราพลาดไป
นะฮะอ่าอ่ะคราวนี้ผมจะเอาแซลมอนลงมา เออ นะฮะ
เอ่อควรจะทิ้งระยะนิดนึงนะฮะนั่นนี่
ถูกต้องโอเคพี่เลเอาขึ้นได้แล้วครับ
เอาขึ้นนะฮะ
อ่ะผมมีมะนาว บีบลงไปนะฮะครกอยู่ไหนครับเรามีเม็ดผักชีนะครับผมประมาณสักเกือบเกือบครึ่งช้อนชา
อือ
นะฮะ
โอ
บด้ นะฮะให้ละเอียดนะครับเรามีน้ำตาลนิดหนึ่งนะครับอ่ะเรามีซีอิ๊วขาวนะครับ
ครับพี่ใส่ลงไปเลย
ใส่ลงไปเรามีวาซาบิครับของแท้นะฮะใส่ไปนิดหนึ่งเพราะคนไทยเราชอบรสจัดใส่ลงไปครับ
คลุกเคล้ากันให้เข้ากัน
ถูกต้องเสร็จ เรามี อิกุระหรือไข่ปลาแซลมอนนั่นเองปั๊บนะฮะคราวนี้ตามด้วย
เฮ้ยน่ารับทานมาก เกลือ
เกลือนะฮะนิดหนึ่งเพราะว่าซีอิ๊วมีอยู่แล้ว
ต้องพริกไทยดำป่ะ
นะครับอ่ะมาครับผม
นิดนึง
yes sir ครับผมแต่ตอนนี้ขอผมใช้อภินิหารก่อนนี่คือการ
โม
ดัดแปลงแบบ ด้านๆนะครับผม
ฮะ เงียบเงียบเงียบสนิท
อ่ะพี่เลครับ moment of truth เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
ไม่ใช่อย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง
เอา
โอ้ย
โอ้มันไม่มันนะมันต้องดึงขึ้นมาดิ
ดึงไม่ได้สิเพราะมันเป็นในนั่นอยู่คุณเล
ดึงไม่ได้ อ่าห้า
คุณจะทำให้ได้ใช่ไหม
สี่สามสอง
สามสองไปเบาเบาเบา
ได้ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้
ได้แล้วเย้ พี่เลครับเรียบร้อยแล้วครับสำหรับแซลมอนทาท่าเป็ดพะโล้กรอบ
โอ้โห ชื่อเมนูก็ พอใช้ได้นะ
อ่าผมว่ามันต้องเข้ากันได้ ไม่รู้ล่ะ
คุณว่า
เออไม่แปลกเลยฮะลอง เอา พอไหมกินไหม
เข้ากันได้นะแม่
นะ
เพราะไม่งั้นถ้ามีแซลมอนอย่างเดียวนี่มันจะแบบ
ใช่
มันจะนุ่มไปมันจะเละๆไปสำหรับบางคนนะใครอยากลองไหมครับ
อยากลองไหมไม่รู้เดี๋ยวให้พี่เขาลองกินแล้วเดี๋ยวลองตอบผมหน่อยว่ามันอร่อยหรือพวกผมคิดกันไปเอง
คำละสามสิบนะฮะ
อร่อยไหมอร่อยไหมกินปลาดิบได้ไหมเนี่ย กินไม่ได้แม่กินไหมฮะ
คุณแม่ครับ อะไร
ป้ามาครับลองครับ
ผมให้สองคำเลย
สวัสดีค่ะ นะอ่ะฝากให้พี่คนนี้ดีกว่า
ครับผม
อร่อยไหมล่ะ
ถ้าไม่อร่อยบอกได้นะครับ รสชาติเป็นไงฮะ
อร่อยไหมล่ะ
ไอ้ไข่ปลาคงโดนนะ
<laughs>
หนังเป็ดที่ผมเอาไปทอดนี่มันพอดีเลยใช่ไหม
มันอยู่กันได้ไหมอยู่กันได้นะเออแปลกมากผมยังรู้สึกแปลกอยู่เลย
เป็ดกับปลา
โอเคนะเพราะมันจะกรอบกับนุ่มเรียบร้อยครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมทุกท่านขอขอบคุณพี่น้องจากเจริญกรุงอีกครั้งครับขอบคุณคร
ขอเสียงตบมือตัวัเองให้ครับ
บขอบคุณครับ และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับที่ติดตามเรามาตลอดไม่แน่วันหนึ่งเราจะไปอยู่แถวๆที่คุณอยู่ก็ได้จริงไหมครับคุณเล
ใช่ครับลองติดตามกันตอนต่อไปนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่กับ
ครับ
เค เค เจ แอล หัวคิด
ทุกวันอาทิตย์ช่อง สาม เอส ดี เที่ยงตรง
ใช่
และวันพฤหัสศุกร์อย่าลืมครัวคิดจานด่วนด้วยนะจ๊ะ
สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 สวัสดีคัรับ
สวัสดีครับทุกท่านขอบคุณคร บ ขอบคุณครับ
เรียบร้อย
ของก็ยังลงกันอยู่เนี่ย
อ่าอ่า
โอ้ย
อ่ามา
อ่ะ
อ่า
โอเค
อ๋อไข่มดแดง อืม
เป็นไง
เหมือนนม
ดึบดึบมันระเบิดในปากไม่ระเบิดในมือดูฮะท่านผู้ชมครับยังไม่หยุดรับประทานขอบคุณมากนะครับครับผมขอบคุณนะครับ
อืม
สายทีมได้แล้วครับ
Happy birthday to you สี่สิบนาที
Day to you
ช่วงช่วง
เรียบร้อยแป๊บเดียวก็ออกมาอย่างที่เห็น
เดี๋ยว
นี่ฮะท่านผู้ชมครับผ่านไปแล้วสี่สิบนาที
ยังอันนี้ก็ตั้งชมคนดูก็เห็นดูห้าสี่สามสองโอ้โหยังไม่ทันไปทำอะไรเลยสี่สิบนาทีมันผ่านไปไวเหลือเกิน
ฮะ ผ่านอะไรกันพี่ ผ่านไปอ่า
ก็มาแล้วไม่ใช่
อ๋อ